สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ คุณยายป้าอ้อย มีเรื่องร้อนๆ และมีข่าวดีมาบอกค่ะ เมื่อวันซืนนี้ได้ไปสอบ Citizen มาค่ะ แล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการรอสาบานตนค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวต่างๆมาแชร์ให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ต้องการที่จะสอบ Citizen ด้วยเช่นกัน การที่เราจะสอบ American Citizen ได้นั้น เราจะต้องเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และในเคสของคุณยายป้าอ้อย เข้ามาได้สองปี ก็ทำเรื่องถอดถอน กรีนคาร์ดเพื่อต่ออายุ สิบ ปี ที่เป็น Resident ของที่นี่ ในช่วงที่ยื่นขอถอดถอนเพื่อให้ได้การอยู่ที่นี่อีก สิบ ปีนั้น ในช่วงนั้นเอง ยู เอส ซี ไอ เอส ก็ส่งหนังสือมาแจ้งว่าเขาจะต่ออายุไปให้อีก สี่สิบแปด เดือน ถึงจะทำขั้นตอนต่อไปให้ได้ ในช่วงนั้นเองก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เราน่าจะได้โอกาสที่จะสอบ American Citizen จึงเข้าไปศึกษาหาความรู้ในเพจของ ยู เอส ซี ไอ เอส และได้รับการแนะนำสนับสนุนจากน้องๆหลายๆคนว่าสอบเลย ป้าอ้อยสอบเลยไม่ยากอย่างที่คิด ไม่ใช่ว่ากลัวยากหรือกลัวง่าย แต่ในตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะสอบค่ะ และเมื่อตัดสินใจว่าจะสอบก็ได้เริ่มศึกษาข้อความต่างๆ และรวมทั้งไปปริ้นแบบฟอร์มมา แบบฟอร์มที่ใช้ก็คือ เอ็น สี่ร้อย นี่ใช้สำหรับเคสของกรณีคุณยายป้าอ้อยนะคะ ในเคสของคนอื่น คนอื่นไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นแบบฟอร์มเดียวกัน เพราะเป็นแบบฟอร์มที่เรียกว่า Application for Naturalization รวมทั้งไปปริ้นเอาข้อสอบที่เรียกว่า หนึ่งร้อย Civics หรือ Civic หนึ่งร้อย มันคือคำถามทั้งหมดที่มีอยู่ร้อยข้อออกมา หลังจากนั้นก็ลงมือเริ่มกรอกแบบฟอร์มค่ะ กรอกแบบฟอร์ม เมื่อทำการกรอกแบบฟอร์มเสร็จ ก็ตั้งใจอ่านและทบทวน Civic หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นคำถามทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อ ด้วยการชมคลิปวิดีโอที่มีผู้คนทำกันไว้มากมาย การชมคลิปวิดีโอเป็นการฝึกฝนและทบทวนภาษาอังกฤษที่ใช้ตั้งคำถามและทำและอธิบายคำตอบนั่นเอง ทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยและได้ฟังว่าสำเนียงในแต่ละข้อแต่ละคำและในคำตอบเขาใช้สำเนียงแบบไหน เขาพูดกันอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องทบทวน หากใครยังไม่ทราบภาษาอังกฤษหรือไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษดีเท่าที่ควร แนะนำว่าให้ไปหาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ซึ่งในเวลานี้ภาษาอังกฤษออนไลน์มีมากมายก่ายกอง รวมทั้งในเมืองของแต่ละเมืองก็จะมีการสอนภาษาอังกฤษด้วย อยากจะเป็น Citizen ต้องรู้ภาษาอังกฤษค่ะ อย่างน้อยคุณจะต้องรู้คำถาม อ่านคำตอบได้ ลองทบทวนเรื่องของแบบฟอร์มกัน แบบฟอร์มทั้งหมดมีทั้งหมด ยี่สิบ หน้า และมี part ทั้งหมด สิบสาม part ในแต่ละ part มีความสำคัญอย่างไร ลองมาดูกัน part part ที่หนึ่งเป็น information about your eligible เขาหมายความว่าคุณมีกฎเกณฑ์หรือมีความมีคุณสมบัติที่จะสมัครได้หรือไม่ เข้าไปอ่านดูและก็ตอบคำถามและขีดลงไปในช่องที่เป็นตัวของเราว่าเรา eligible หรือเรามีคุณสมบัติที่จะสมัครหรือไม่ part ที่สองเป็นเรื่องของ information about you ก็คือการกรอกชื่อที่อยู่ กรอกชื่อนามสกุลของเราตามใบกรีนการ์ดนะคะ หากใครที่เคยแต่งงานมาและเปลี่ยนนามสกุลไปใช้ของสามีก็ต้องกรอกใน part ที่สองหน้าต่อไปด้วยให้เรียบร้อย นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ยู เอส Social Security Number ที่ทุกคนที่จะทำการสมัครก็จะมีกันครบถ้วนแล้ว รวมทั้งเรื่องของวันเกิด เรื่องของเงื่อนไขต่างๆด้วย part ที่สามเป็นเรื่องของ accommodation for individual with disability อันนี้เป็นเรื่องของคนที่พิการและต้องการความช่วยเหลืออ่านแล้วก็ติ๊กลงไปตามข้อที่เป็นเรื่องของตัวเอง Part ที่ สี่ เป็นเรื่องของ information to contact you ก็คือการระบุเบอร์โทรศัพท์ email address ใส่ลงไป Part ที่ ห้า เป็นเรื่อง about your resident คือเรื่องของที่อยู่อาศัยที่เราอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานี้ รวมทั้งบอกว่าเรามาอยู่วันนี้ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยดูจาก ในกรีนการ์ด ในไม่ใช่ค่ะ ของตัวในส่วนของตัวป้าอ้อยเองดูจากพาสปอร์ตค่ะ เราเดินทางเข้ามาอยู่ในฐานะคู่หมั้น วีซ่าคู่หมั้นเมื่อไหร่ กรณีของคุณยายป้าอ้อยมาโดยวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ถึงได้กล่าวในลักษณะนี้อ้อเดี๋ยวขอตัวอีกนิดนึง วันนี้ที่มาพูดให้ฟังจะเป็นเรื่องของกรณีของตัวคุณยายป้าอ้อยเท่านั้นนะคะ ใน part ที่ ห้า ก็ยังต้องอ้างถึงและเขียนที่อยู่ของเราที่อยู่ที่เมืองไทยด้วย ว่าเราเคยพักอาศัยอยู่ที่ไหน ข้อ เจ็ด เกี่ยวกับเรื่องของ parent ถ้า parent หรือพ่อแม่ของเราไม่ใช่ชาวอเมริกันก็ข้ามไปเลยนะคะ ข้ามไปเป็น part ที่ เจ็ด เลยค่ะ Part ที่ เจ็ด biographic information นะคะ เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ของเรานั่นเองได้แก่เราเป็นชาวอะไร มีความสูงเท่าไหร่ ผิว มีผมสีอะไร มีตาสีอะไร Part ที่ แปด เป็นเรื่องเกี่ยวกับ your employment and school you attend เป็นเรื่องของประวัติการทำงานและประวัติการเรียนนั่นเอง ในเคสของคุณยายป้าอ้อยทำงานมาค่ะ เกษียณมาแล้วถึงได้มาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นก็อ้างถึงเรื่องของที่ทำงาน ว่าเราทำงานที่ไหน อยู่ที่บริษัทนั้นนานแค่ไหน และอยู่มากี่ปี ต่อไปเป็น part ที่ เก้า เป็นเรื่อง time outside the United States เราออกจาก อเมริกาไปที่ไหนมาบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราจะต้องระบุ ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ เรากลับไปประเทศไทยบ่อยแค่ไหน ไปมาเมื่อไหร่บ้าง ไปมาครั้งละกี่วัน หรือเราเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศที่ไหนมาบ้าง ต้องระบุให้หมดภายใน ห้า ปีที่ผ่านมา Part ที่ สิบ เป็นเรื่องของ marital history เป็นเรื่องของการสมรส เราจะต้องระบุว่าเราสมรสมาแล้วกี่ครั้ง ซึ่งรวมครั้งล่าสุดที่เราอยู่กับสามีชาวอเมริกันด้วย รวมทั้งได้อ้างอิงและกล่าวถึง ประวัติการแต่งงานการสมรสของเรากับสามีและ การหย่าขาด ไม่ว่าจะเป็นทั้งของเราและของสามีด้วย ต้องใส่รายละเอียดลงไป ถ้าไม่พอสามีป้าอ้อยเคยแต่งงานมาแล้วสี่ครั้งค่ะ ก็เลยต้องไปต่ออีกใบหนึ่งแนบไว้ข้างหลัง part ที่ สิบเอ็ด เป็นเรื่องของ children ค่ะ ก็คือลูกของเรานั่นเอง เราจะต้องเอาเรื่องราวข้อมูลของลูกของเรามาใส่ไว้ในนี้ด้วย part ที่ สิบสอง สำคัญมากเลยค่ะ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบ part ที่ สิบสอง เนี่ยจะยาวมาก ซึ่งในนี้เนี่ยจะรวมทั้งคำศัพท์ต่างๆที่เราจะต้องศึกษา ถ้าอยากรู้ว่าคำศัพท์ไหนบ้างที่เขาจะออก เมื่อเราเข้าไปอ่านเราจะรู้ว่าเฮ้ยคำนี้มันก็น่าสนใจ มันน่าจะเป็นคำศัพท์ในแต่ละข้อ รวมแล้วเนี่ยคำศัพท์คงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คำศัพท์ เพราะหน้า part สิบสองเนี่ยจะยาวตั้งแต่หน้า สิบเอ็ด ไปจนถึง หน้าที่เดี๋ยวนะคะ หน้าที่ สิบหก เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคำศัพท์ไหนที่เราเดาว่าอาจจะออกสอบหรือไม่ เข้าไปดูใน YouTube ที่หลายๆคนทำ เขาจะเรียกว่า definition หรือให้อธิบายคำศัพท์นั้นๆ จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วเราต้องอธิบายความหมายของคำศัพท์นั้นๆให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ตัวอย่างบางคำศัพท์นะคะ อย่างเช่น ข้อ สิบห้า ของ part นี้ เขาถามว่าคุณเคยได้มีส่วนร่วม กับ military unit military unit เราจะต้องรู้ว่าคำนี้ military unit คืออะไร ป้าอ้อยเองได้ไปหาคำแปลแล้วก็เอาคำศัพท์พวกนี้มาท่องนะคะ แล้วก็ยังมีเช่นคำว่า recruit enlist conscript เราจะต้องหาความหมายคำศัพท์และอธิบายเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ใน part สิบสองเนี่ยในตอนท้ายข้อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บางข้อ ข้อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เนี่ย เราจะต้องตอบ yes ค่ะ ส่วนข้อที่ผ่านมาด้านบน ทั้งหมด จะต้องตอบคำว่า no อาจจะ complicate หรือสับสนนิดหน่อยใน part สิบสอง ถ้าหากว่าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไร คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ ถ้าคุณยายป้าอ้อยทราบ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะช่วย อธิบายให้ฟัง เหลืออีกสองแผ่นก็คือ หน้า สิบหก และหน้า สิบเจ็ด นะคะ อ๋อ หน้า สิบหก ถึงหน้า ยี่สิบ คุณยายป้าอ้อยปริ้นมาแค่หน้า สิบเจ็ด เพราะว่าหลายๆหน้าไม่ได้เกี่ยวข้อง เราไม่ได้ใช้ อย่างเช่นจะมีทนาย มีคนทำเอกสารให้ ก็จะต้องใส่ข้อมูลพวกนี้เข้าไปด้วย คุณยายป้าอ้อยทำเองค่ะ ก็เลยแค่เซ็นชื่อเท่านั้นเองนะคะ ส่วน Civic หนึ่งร้อย ค่ะ รูปร่างเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่คุณยายทำการทด คุณยายป้าอ้อยกำลังทบทวน ก็จะขีดจะเขียนอะไรลงไปเยอะมากเลยนะคะ ทั้งหมดมี หนึ่งร้อย ข้อเต็มๆ ใน หนึ่งร้อย ข้อถ้าเราได้อ่านเราได้ทบทวน ด้วยการใช้ YouTube ของเพื่อนที่เขาทำ YouTube กัน เราจะเข้าใจแจ่มแจ้งและจำได้แม่นยำ กรณีของคุณยายป้าอ้อย ท่องจนจำจำได้ ให้คุณลุงคุณตานะคะ คุณตาคุณลุงเป็นคนช่วยถามให้ ให้ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา ก็ตอบได้ ในคำตอบที่แต่ละข้อให้มาบางคำตอบก็จะมีหลายคำตอบมาก หมายความว่าเราเลือกเพียงคำตอบใดคำตอบหนึ่งมาอธิบายในนี้ เพราะในนี้มีคำถามและคำตอบอยู่เรียบร้อย นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ writing vocabulary และ reading writing นี้คือกรณีที่เจ้าหน้าที่ จะอ่านประโยค ซึ่งประโยคต่างๆเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นจากในเอกสารพวกนี้นะคะ แล้วให้เราเขียนตามประโยคสั้นๆเพียงประโยคเดียว ส่วน reading อ๋อ อันเมื่อกี้ writing เนาะ คือเขียน แล้วก็ reading reading ก็จะมีคำขึ้นมาให้บนจอ แล้วก็ให้เราออกเสียงอ่าน เอกสารเหล่านี้มีประกอบไว้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ ทุกคนได้ศึกษา เข้าไปชมกันนะคะ เข้าไปศึกษาและเข้าไปอ่าน แนะนำว่าควรจะรีบอ่านก่อนที่จะมีการสมัคร เมื่อสมัครแล้วเรายื่นใบสมัครและส่งเอกสารต่างๆประกอบไปให้ ยู เอส ซี ไอ เอส ในเขตพื้นที่ของรัฐที่เราอาศัยอยู่แล้ว จากนั้นเขาจะส่งข้อมูลกลับมาให้เราค่ะ เป็นหนังสือส่งมาทางไปรษณีย์เพื่อแจ้งว่าเขาได้รับข้อมูลของเราแล้ว อ้อ อย่าลืมลงทะเบียนในออนไลน์ด้วย เพราะว่าเราสามารถสมัครออนไลน์ได้ค่ะ เอกสารต่างๆ สแกนส่งไปให้ ยู เอส ซี ไอ เอส ในกรณีในกรณีของคุณยายป้าอ้อย ส่งเอกสารจริงๆไปค่ะ ทำสำเนาชุดหนึ่งส่งไปแล้วก็เก็บสำเนาไว้ชุดหนึ่งนะคะ เมื่อเราส่งไปแล้วไม่นานก็จะมีหนังสือที่สร้างความตื่นเต้นดีใจมาให้ ก็คือวันนัดสัมภาษณ์ค่ะ บางคนอาจจะต้องไปทำการ finger scan อีก แต่กรณีของคุณยายป้าอ้อยไม่ต้องแล้วค่ะ เขานัดวันไปสัมภาษณ์เลย เมื่อถึงวันสัมภาษณ์ เมื่อถึงวันสัมภาษณ์ เราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้รับการสัมภาษณ์ที่ไหนอาจจะอยู่ใกล้ๆบ้านเรา หรือไกลบ้านเรามาก ในกรณีของคุณยายป้าอ้อย จะต้องขับรถเดินทางไปไกลอีกถึง หกเจ็ด ชั่วโมงทีเดียว เพราะอยู่อีกฟากหนึ่งของรัฐที่อาศัยอยู่ค่ะ เราก็เลยออกเดินทางกันหนึ่งวันล่วงหน้า และไปพักอาศัยอยู่ในโรงแรมที่อยู่ไม่ไกลจาก ยู เอส ซี เอส ในพื้นที่นั้นมากนัก และก่อนเวลา สิบห้า นาที เราก็ไปยืนเข้าแถวคอยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่างๆ ไม่ว่าจะตรวจร่างกาย ตรวจของที่เราพกพาไป และตรวจเอกสารที่เราถือไป จากนั้นก็ได้เวลาที่ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆค่ะ ไปนั่งคอยอีกสักครู่ก็จะมีคนเดินออกมาเรียกว่า ไพลินค่ะ โอ้ ไม่มีคำว่าค่ะ ไพลิน นั่นแหละค่ะ ชื่อของคุณยายป้าอ้อย วันสัมภาษณ์ นั่งต่อหน้าเจ้าหน้าที่แสนจะตื่นเต้น ไปถึงเขาก็จะให้เรานั่งให้เราสาบานตนก่อนค่ะ ส่วนในเรื่องนิ้วที่ไปสแกนเนี่ย ของคุณยายป้าอ้อยเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เจ้าหน้าที่ก็บอกอ่ะนั่งลงได้นะคะ ขอดูเอกสารบางอย่างจากเรานะคะ จากนั้นเราก็นั่งคุยกัน เจ้าหน้าที่ก็จะถามอาจจะเริ่มต้นจาก เอ็น สี่ร้อย ก่อน หรืออาจจะเริ่มต้นจาก Civic หนึ่งร้อย ก่อน หรืออาจจะเริ่มต้นจาก Reading Writing ก่อน ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เห็นสมควร เจ้าหน้าที่แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ในประโยคของในเรื่องของการสอบ N Civic สี่ร้อย ซึ่ง Civic หนึ่งร้อย ซึ่งมีอยู่ร้อยข้อ เจ้าหน้าที่จะถามเราทั้งหมด หก ข้อ หาก หก ข้อเราตอบถูกหมด ก็จบกันกับสำหรับเรื่อง Civic หนึ่งร้อย แต่ถ้าเราตอบผิดบ้าง เจ้าหน้าที่จะถามเรา สิบ ข้อ เราจะต้องตอบถูกทั้งหมด หก ข้อค่ะ ของคุณยายป้าอ้อยไม่โดนถามคำศัพท์เลยแม้แต่คำเดียว ทั้งๆที่ไม่อยากคุยนะ จำได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ให้ทำ writing reading reading รวมทั้งสอบถามเรื่องส่วนตัวบ้างนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ปริ้นเอกสารมาให้ใบหนึ่งอ้อก่อนที่จะปริ้นเขาจะมีให้เราเข้าไปอ่านบนจออ่าเรียกว่าอะไรนะ แท็บเล็ตค่ะ ว่าข้อมูลที่อยู่ที่เขาเขียนมาให้เราดูเนี่ยมันถูกต้องไหม แล้วก็ให้เราเซ็นชื่อ แล้วก็เซ็นอะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ค่ะ แล้วจากนั้นเขาจะปริ้นกระดาษมาให้เราใบหนึ่ง ในกระดาษนั้นลองอ่านดูนะคะ ในส่วนของคุณยาย ในกระดาษนั้นมีติ๊กบอกว่านะคะ คุณได้ผ่านการสัมภาษณ์ ภาษาอังกฤษ ประวัติของอเมริกา และอะไรอะไรอีก เรียบร้อยแล้วอ้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ ของคุณยายเขาติ๊กไว้ตรงที่ว่า you passed the English test and the U S history and government test นี่ค่ะ แล้วก็มีการติ๊กอีกข้อหนึ่ง A decision cannot be made yet about your application เขาจะบอกเราว่าเขาจะทำอะไรต่อ ก็หมายความว่าคุณยายแค่ผ่านการสัมภาษณ์ แต่ยังไม่ได้หมายความว่าคุณยายจะได้เป็น Citizen หรือเปล่า ต้องรอให้เขาส่งหนังสือมา confirm และนัดทำการสาบานตนค่ะ เมื่อเราสาบานตนเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละค่ะ เราจะได้เป็น American Citizen เต็มตัว ทำไมถึงอยากเป็น มันมีข้อดีค่ะ ข้อดีมีมากมายก่ายกอง ข้อเสียเหรอคะ ตอนนี้คุณยายยังนึกไม่ออกค่ะ แล้ววันหน้าจะมาเล่าต่อ เมื่อไปทำการสาบานตน มันเป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวมากเลยค่ะ ที่ตัวเองสามารถทำได้และได้ประสบความสำเร็จ มันคือความมั่นคงของชีวิตของคุณยายป้าอ้อย ผู้หญิงไทยวัยชราคนหนึ่ง คุณยายป้าอ้อยอายุ หกสิบสี่ แล้วค่ะ ก็น่าจะเรียกคุณยายได้แล้วนะคะค่ะ แล้วที่มาทำคลิปให้ดูวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนทำได้ค่ะ หากใครมีคำถาม อยากจะถามหรือขอคำแนะนำใดๆ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่จะรู้เฉพาะในกรณีและขั้นตอนและคุณสมบัติของคุณยายป้าอ้อยเท่านั้นนะคะค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไปทำการสมัครสอบกันทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยและประสบความสำเร็จนำความภาคภูมิใจกลับมาให้ตัวเองและครอบครัวสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ